เรียสมา โอ้การเตะครั้งแรกของภูตะวันครับ ซูมอีกนิดได้ไหมครับได้ครับได้ครับ0-2โอ้ท่วมครับตรงนี้ ซูมอีกว่า ท่วม ท่วมครับท่วม เตะขับกาดขับกาดเนาะเตะสูงเนาะ เตะสูงแหงมง0-7ครับ หมดเปิดได้ช่องไปภูตะวันเตะ โอ้ ยังไม่พลาดนะครับ โอ้ภูตะวันเปิดสวยครับพัฒนพงษ์ชงไปลงไปเตะโอ้โหทัดบล็อกนิดนึงไม่ทันครับ ยังไม่ เปิดสบายครับ โอ้ ชงมา โอ้ภูตะวันท่วมอย่างเดียวครับโอ้โหฝนไม่ตกก็ท่วมได้ อ๋อ 14-2 เรียบร้อยโดนเกี่ยวครับ โอ้โห เกียรเกี่ยวสบายครับตรงนี้ภูตะวันชงเองเตะเองเรียบร้อยดีครับหาย เปิดไงเลย เอ้า ไอ้ใช่เน็ตยัง ไอ้ใช่เน็ตเนี่ย ชิม ท่วม โอ้โหหยอดเบาๆตรงนี้ มาเลไทย 5-6 หยอดมา พัชรพงษ์ชงมาท่วมอีกไหมโอ้โห สวยมากครับ โอ้โหลูกนี้ นะฝนไม่ตกท่วมได้ไงครับ ท่วม
สายย่อตรงนี้โอ้โหเสิร์ฟข้ามไป ภูตะวันมาแล้วครับเตะลูกแรกไกลไปหน่อยไม่ใช่ปัญหาของเขาครับโอ้โห ทดสอบตัวเตะดีเหลือเกินครับราชันวิพันธ์ ทุกคนรู้แล้วนะครับว่าภูตะวันเนี่ยของจริงครับไม่ต้องทดสอบขนาดนี้ก็ได้ครับโอ้โห3-2ครับ เสิร์ฟตรงนี้ได้ซื้อบล็อกแล้วครับฟิลิปปินส์ภูตะวัน เตะติดบล็อกอยู่ไหมไม่อยู่แล้วครับโอ้โหหลังแทบแตกครับ ลูกนี้ภูตะวันเตะแหวกบล็อกลงไป3เท่ากันครับกิตสรพงษ์นนทโคตร เสิร์ฟมาตรงกลาง จ่ายซันแบ็คครับลูกนี้โอ้โหดูการเล่นของเขาครับพิง2คนนะครับบล็อก3ตัวเกี่ยวไหมไม่โดนครับโอ้โหภูตะวันของเรา กับผ้าโพกหัวคู่ใจของเขาครับวันนี้ได้รับหน้าที่ เป็นตัวจริงครับ5-4ครับสูสีครับแต่ก็4คน2คนเนี่ยมันเบียดกันหมดแล้วครับภูตะวันครับโอ้โห โหดเหลือเกินครับภูตะวันโสภาแต้มตอนนี้5เท่ากันครับ 5-6 เปิดไม่ดีเท่าไหร่หงายไพ่ชงมาภูตะวันเตะติดบล็อกออกไปครับ โหดเหี้ยมยอดเยี่ยมเหลือเกิน5-10 เสิร์ฟลูกนี้เข้าแปรซ้ายสบายๆภูตะวันเตะ ไม่โดนบล็อกครับบล็อกคู่เขาเริ่มจะทะเลาะกันแล้วครับใจเย็นๆครับรักกันรักกันยังไงก็พี่น้องชาวฟิลิปปินส์เหมือนกันนะฮะ ลูกนี้สายย่อเสิร์ฟยอดมาราชันวิพันธ์โยกให้ภูตะวันเตะท่วมอีกแล้วครับ กำแพงแตกครับฟิลิปปินส์ เสิร์ฟอีกครั้งเสิร์ฟไปที่หน้าขวารับด้วยหน้าขายกตรงกลางบล็อกไหมโอ้โหอีกแล้วครับช่องนี้ครับ ภูตะวันแหวกลูกนี้สวยงามครับ โอ้ มามัดขาตั้งกล้องไว้กับราวเหล็กนะครับต้องขออภัยด้วยตอนนี้เอาออกไปแล้วหน้าขวาเปิดดียกลูกนี้ภูตะวันแหวกช่องเดิมครับเหมือนเดิมเลย ช่องนี้4ลูกแล้วครับ ระหว่างผู้เล่นหมายเลข4กับหมายเลขผู้เล่นหมายเลข12นะครับ นะฮะอย่าลงให้ดูครับ เสิร์ฟเข้าตรงกลางรับสวยๆได้ชมช็อตเด็ดๆแล้วครับนี่แหละครับโอ้โหท่วมไปเลยครับ เป็นตัวเตะที่มีส่วนสูงที่แบบ สามารถเล่นตัวเสิร์ฟได้แบบง่ายๆเลยครับถ้าสูงขนาดนี้ฮะ set point ของไทยครับลูกนี้เสิร์ฟไปที่หน้าขวารับสบายยกสูงๆภูตะวันเขี่ยลงไปครับ เซตแรกครับแต่ก็4คนไทยชนะไปก่อนครับ โอ้โห21-14นะครับ โอ้นะครับ Thailand have many many player coach shoot tall player for playing เป็นไงภาษาปากีสผมมั่วจริงๆนะฮะ เสิร์ฟมาที่หน้าขวาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ไม่ใช่ปัญหาของราชันโอ้โห ภูตะวันโสภาเตะลูกนี้เช็ดศีรษะออกไปเลยครับ1-5ครับฟิลิปปินส์ ตามมาห่างๆเสิร์ฟมาที่หน้าขวารับด้วยเข่าซ้ายเนียนๆยกสูงๆให้ภูตะวันเตะโดนบล็อกหลังออกไปโอ้โหถือว่าการทำของภูตะวันนะฮะเกมนี้ครับ 99.99 แล้วครับทำไมเบอร์ 9 ไทยไม่ยืนขวางลูกตะกร้อหน้าเน็ตบ้างครับ เพราะว่าไม่ถึงตะข่ายนะครับโหสวัสดีพี่สานะครับ ยกเนียนเหลือเกินครับลูกนี้เตะโดนบล็อกอยู่เขาไม่ทันแล้วครับเป็นแต้มของไทยครับ ไทยเรามีลูกเสิร์ฟมีลูกเตะมีลูกบล็อกมันครบเครื่องมากครับลูกนี้เห็นไหมครับเขาเสิร์ฟดีเรายังเอาได้ครับ เตะทัดหัวออกไปครับ นี่ขนาดบล็อก3คนนะครับถ้าคนเดียวเนี่ย ไม่ถึงแน่นอนครับ ถ้าเป็นแอดมินเนี่ยไม่ได้นะครับแบบนี้ ลูกนี้บล็อก3โอ้โห เตะท่วมเน็ตเตะท่วมหัวครับ ท่วมกว่านี้ก็น้ำป่าไหลหลากแล้วล่ะครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ราชันยกโอ้โห บล็อก3ยังเอาไม่อยู่คุณจะมาบล็อกคนเดียวแบบนี้ โดดเดี่ยวไปเลยครับ โดดอยู่คนเดียวนะฮะ ส่งแอดมินไปเสิร์ฟขวาสุดนะครับก็พอได้ครับผมบอกแล้ว ยกโอ้โห เตะสูงเหลือเกินครับ ถ้าเป็นตึกก็ระดับตึกใบหยกครับ 17-11 ครับ น่าจะ ไข่นุ้ยมาเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟพุ่งดีเหลือเกิน ตักหลังเท้า ยกโอ้โห ยิ่งยกสูงยิ่งเตะสูงครับ This game is like a ประถม vs มัธยมโอ้ 12-19 ครับสายย่อเข่าแทบจุพื้นนะฮะรับด้วยหน้าขาโยกให้ภูตะวัน แล้วก็เตะท่วมไปเลย โอ้โห ดูจากสายตาตรงนี้ ลงไปหลายคนยิ่งดีครับ จะได้ชมกันทุกคนเปิดไม่ดียกซ้ายสูงๆภูตะวันอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ออกไปนี่นะครับยามงยามองต้องหาให้แล้วฮะจบเกมครับ 21-12 ครับในเซตที่2นะครับสรุปผลการแข่งขัน นะครับไทยชนะ 2-0 เซต